เอาละทีนี้ นั่งขึ้นสูง ครับ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งครับมาขอตัดเหมือนกัน ครับ ขอตัดทรงไอ้จุกครับนี่ ทรงไอ้จุก ผมก็ เริ่มทำงานเลยครับ ทรงไอ้จุกนี่เราจะเอาไว้ตรงกลางนะครับ ทรงไอ้จุกเขาเรียกทรงไอ้จุก นี่ครับวิธีตัดไอ้จุกก็คือแบ่งกลางศีรษะอย่างนี้ครับ นี่ทำอย่างนี้ให้อ้อมหัวเลยครับ นี่วิธีตัดทรงไอ้จุกนะครับนี่ ไอ้จุกนี่คือหมายความว่าตัดคนหัวจุกนี่จะต้องทำแบบนี้ทุกครั้งเอามือจิ้มไว้ตรงกลาง แล้วก็เอา ปัตเตอร์เลียนนี่เดินอ้อมหัวเลย นี่คนนี้จะตัดทรงไอ้จุกครับนี่ ดูนะครับแบ่งผมจุกให้ชัดเจ๋วเลย นี่ ให้มีรอยโค้งรอยเว้าธรรมดา ชื่อทรงไอ้จุก ครับนี่ ทรงไอ้จุกนี่เด็กปไหนนะนาย
ป.3
ป.3 อยากตัดผมไอ้จุกเขามาขอตัดเพราะว่าเราก็ต้องทำให้ ทรงไอ้จุกนี่ตัดง่ายนะครับดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บทำอย่างนี้เลยแบ่งกึ่งกลาง แบ่งกึ่งกลางศีรษะแล้วก็ดึงผมลงอย่างนี้นี่ มันจะเป็นทรงไอ้จุกสวยงามมากเลยครับนี่
ผมเข้าตา
เข้าตาไม่เป็นไรหลับตาปัดไว้ อย่างนี้ครับทรงไอ้จุกนี่ใช้เวลาตัดไม่นานนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
จริงๆเหมือนหรอ
ปึ๊บทรงไอ้จุกนี่อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนไหมบอกว่าเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอะไรอย่างนี้พูดไปได้นะ
ไม่ครับ
ไม่เลยเลย มีเฟซไหมมีโทรศัพท์ไหม
ไม่ครับ
แล้วชอบเล่นอะไรบ้างการ์ตูน
เกม
เล่นเกมอย่างเดียว
ที่แต่เกม
มีแต่เกมโอ้เก่ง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 
โอ้ย
เกมที่สนุกที่สุดคือเกมอะไร นี่แหละครับทรงไอ้จุกครับ
เอาอีกครับ
นี่ตัดแบบนี้ครับทรงไอ้จุก แล้วก็ทำอย่างเงี้ยแบ่งกึ่งกลางศีรษะให้ได้ก็พอ นี่ข้างหลังก็ตัดอย่างนี้ ครับทรงไอ้จุกตัดง่ายมากครับนี่ รู้สึกช่างอ้อนจะพอใจแล้วร้านคนก็มีคนมาตัดอยู่ประมาณสัก10 กว่าคนนี่แหละเนาะทรงไอ้จุกนี่เนาะ แต่ว่าทรงไอ้ อะไรเมื่อกี้นี้ทรงไอ้สามห่วงวีคัสนั่น1 ล้านคนไม่มีคนมาตัดเลยแต่เขาชอบเขามาเล่นเขาหยุดวันเสาร์เขาอยากเอาผมไปโชว์ ทำงานเที่ยวงานอีเวนต์งานอะไรนี่แหละครับ ตัดไปโชว์ อันนี้ทรงไอ้จุกครับนี่ ทรงไอ้จุกนี่สบายมากเลยเห็นไหมครับ ชอบใจชอบใจ ค่อยๆไถอย่างเงี้ยเบาๆ เอาขนอ่อนอย่างเงี้ย ทรงไอ้จุกนี่ต้องให้หลวงตาเนาะใช่ไหม ให้หลวงตาดูแลหลวงตาอะไรนะ นี่หลวงตาอะไรบ้างที่ดูแล ทรงไอ้จุกครับเนี่ยดูนะครับเสร็จแล้วครับ ครับสวัสดีครับ